สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะเดี๋ยวเราอันนี้เราลงไป YouTube จริงๆนะคะ ตอนนี้เราถ่ายอยู่นะคะ แต่ว่าคราวนี้เราใช้เป็นมือถือถ่ายนะคะ เพราะว่า กล้องเรานะคะ ลืมอยู่ที่บ้าน สินทรัพย์ค่ะ เราก็เลยต้องเอามือถือถ่ายแต่ก็เห็นเราเหมือนกันเนาะ เดี๋ยวจะให้ไปดูตอนที่เราเรียนนะคะ นี่คืออันที่เราเปิดเข้าเพื่อจะเรียน ออนไลน์นะคะ ออนไลน์พูดผิดเนี่ยก็จะเป็น ครูประจำชั้นอะไรต่างๆเห็นไหม นี่โอเคไหม นะคะหนูก็เลย เอามาเพื่อจะได้เป็นเนี่ยครูประจำชั้นอันนี้หนูเรียนอยู่ อันนี้คือ teacher นะคะนี่คือคุณครูเนาะเห็นไหม นี่คือเพื่อนทั้งหลายเลย แต่เราใช้ iPad เรียนนะคะ เพราะว่าคอมเราบอกว่าเอาไปนะคะมีอากงซื้อ iPad ให้นะคะก็เลยใช้ iPad เรียนตอนนี้หนาวนะ ใส่เสื้อคลุมอยู่นะคะ เดี๋ยววันนี้จะถ่ายทั้งวันเลยดูซิว่าจะได้ไหมนี่ผ่านไป1 นาทีแล้ว ไม่มือเหมือนกันไม่มีตัวตั้งทุกคน เดี๋ยวจะสอนนักเรียน ว้ายสิ อันนี้ปากกาใหม่ ไม้ตะกี้ เขียนได้จริงนะ เราจะตั้งกล้องไว้ไหนดี มันไม่มีตัวยืดที่ไว้ถืออย่างเงี้ย นี่ใหม่เดี๋ยว ลองใช้อันนี้ดูสิ ไม้เสริมเลย ไม่อยากให้ดูอ่ะน่าเกลียด น่าอาย สกอตเทปอย่างนี้ตึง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  นี่มันคือเนี้ยที่เกาหลังทุกคน น่าอายเนาะบอกแล้ว สลับมือไปแล้วกัน เราได้กระดาษทิชชู่มาแล้วนี่คือหมูปิ้งที่เราเพิ่งกินไปเสร็จนะคะเอาไปทิ้งงานกินหมดแล้วนะที่มันคือมันเราไม่กินเราก็เลย ไม่กัดมันตรงนั้น ทิ้งไปแล้วข้าวเหนียวก็กินหมดแล้วค่ะทิ้งไปแล้วด้วย อีเชียงเพิ่งจะอาบน้ำเสร็จนะคะ เป็นคลิปที่นานอยู่เหมือนกันนะคลิปนี้เป็นคลิปแรกที่เราเปิดตัวที่นานที่สุดเลยนะคะนี่เราจะมาดูโต๊ะหน้าของเรากันนะนี่ โต๊ะหน้าของเราเป็นแบบนี้เห็นไหม เป็นโต๊ะอันนี้เป็นเก้าอี้ก็เป็นโต๊ะคือเขียนเรียนอย่างนี้เนาะ ก็ไม่ได้จะดูสวยอะไรก็ไม่ได้แพงด้วย ก็คือซื้อแยกนะคะไม่ได้ซื้อมาคู่กันเนาะเป็นการซื้อแยกเนาะ วันนี้ต้องถ่ายทั้งวันจริงๆวะเนี่ยมีคนมาบอกนะ อย่าคิดว่าจะไม่รู้อย่า ที่ไม่ได้ถือ เมื่อไหร่คุณครูจะมาเนี่ย ครูมาแล้วแต่ว่าแค่ไม่เปิดกล้องเท่านั้น บอกเลยว่าแบบ ซีเรียสนะ ใครที่ไม่ซีเรียสช่วยบอกเรามาหน่อย แล้วทุกคนก็ถามว่าซีเรียสอะไรซีเรียสเรื่องการเรียน ก็คือใครซีเรียสเรื่องการเรียนบ้างคือเราซีเรียสมากเลยนะก็คือทุกคนอาจจะคิดว่าการเรียนอะซีเรียสทำไมเดี๋ยวแม่ก็จะมาทำให้มาช่วยมาสอนมาติวเพิ่มแต่แม่ไม่ใช่คนสอบ มันอยู่ที่เรา ถึงจะแม่ ติวไป150 90 30 40รอบถ้าเราไม่ตั้งใจมันก็คง ไม่ได้ผลดีก็คือมันก็คือแม่เหนื่อยไปเปล่าๆก็คืออยากให้ตั้งใจเรียนไว้ก่อนเลยก็คืออยากบอกไว้เลยว่าผลสอบไม่สำคัญขอให้เรามีรู้สิ่งที่ครูสอนเท่านั้นก็พอ นะคะคนที่ดูเราอยู่นะคะก็อย่าไปลืมท่องสูตรคูณนะคะสำหรับคนที่ยังไม่ได้ท่องไม่เป็นนะคะ คนที่ท่องไม่เป็นก็ไม่ได้ลบหลู่ให้ท่องไม่เป็นอีกนะคะ แต่ว่าขอเตือนไว้ก่อนถ้าใครท่องเป็นแล้วนะคะใครที่ยังท่องไม่เป็นก็ตาม ฝึกทุกครั้งนะคะฝึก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 แล้วคุณก็จะเก่งเองก็คือไม่เกี่ยวเลยว่าคุณอาจจะต้อง มีแม่เป็นพันคนเพื่อจะมาติวคุณเนี่ย หรือเรียกว่าหมามีบางบ้านเขาเรียกว่าหมามีหมามีถึงจะเป็นบ้านคนไทยก็เถอะค่ะ อาจจะมีพ่อเป็นสายฝรั่งเป็นลูกครึ่งเนาะ เราก็พ่อเป็นคนไทยเหมือนกัน ไม่จะต้องซีเรียสอะไรเลยซีเรียสนั่นคือ ซีเรียสออกเสียงไม่ใช่ซีรีส์ซีรีส์ที่มันหนังเกาหลีไม่ใช่ค่ะ ซีเรียสคือเข้มกับการเรียนมากเกินไปอย่าซีเรียสเรื่องการเรียนมันจะไม่ดีต่อผลเราด้วยนะคะ แต่ครูยังไม่มาเราเรียน 8:15 เนาะ นั่งรอเฮ้ๆนั่งรอคนที่ครู นี่คือเตียงที่เรานอน ทุกวัน ก็คือห้องเราเองเลยอะ แต่หนูรู้เพราะห้องหนูอยู่ข้างล่างเชิงมาอาบน้ำแล้วก็ขึ้นข้างบนไป เราอยู่วันนี้ทุกวันเราอยู่เรียนวันนี้คือเตียงป้ากับแม่เรา นี่เตียงป้าอันนี้ส่วนเตียงแม่อีกข้างบน ก็คือเวลาหนูนอนหนูก็จะนอนเตียงนี้แล้วแม่ก็จะนอนเตียงข้างบนตรงนี้ หนูเพิ่งสร้างเตียงนี้มาใหม่นะ <laughs> เตียงผมเองแต่หนูต้องนอนบนตรงพื้นนะคะนี่คือเบาะเก่าที่หนูนอนตรงพื้น แต่ว่าช่วงนี้หนูก็นอนอยู่นะเผื่อแบบอาม่าเผื่ออาม่ากับอีเชงอะ เนาะ ตรงข้างบนนะเขาจะมีกูแพงกิมก้อยอาม่าอีเชงถ้ากูกิมแพงกูแพงกิมก้อยไม่อยู่อีเชงก็จะมานอนห้องนี้ตรงนี้ก็กลายเป็นที่อีเชง แล้วตรงนู้นก็จะเป็นที่อาม่านี่ก็ตรงนี้ก็จะเป็นที่ป๊าป๊าเหมือนเดิมไม่เปลี่ยนแปลงหนูก็ต้องมานอนกับแม่ข้างล่าง หนูกับแม่คนสองคนที่เปลี่ยนแปลงค่ะ เราอยากให้มันมีตัวตั้งจังเลยเราลืมเอาตัวตั้งมาทุกคน ถ้ามันบิดเอียงบิดบ่อยนิดนึงก็ ขออภัย กินยาคูกัน ยาคูแม่เราซื้อมาให้ตั้งนานละ ตั้งแต่เบื่อหวาน ยังไม่ได้แหลกเลยอ่ะไม่ขอโทษยังไม่ได้กินเลยอะทำไง ตั้งได้ไหม นะ ตั้งอยู่ขอตั้ง ตั้งได้แล้ว อุ้ยเราต้องมาถ่ายข้างล่างอะดิฮะ นี่ ยาคู จะได้ทำพา ซึ่งความอร่อยวิมีหลอดมาให้ด้วย เนี่ย เป็นกุลสตรีเขาต้องใช้หลอด แต่เราก็คือเป็นคนที่แบบซื้อบ้านซ่อนเนาะคือ ข้างๆมาเราขายโชห่วย คือบางครั้งอะเขาก็ลืมเอาหลอดให้เราถูกปะแล้วเราจะกินอะไรซึ่งหลอด ที่ทุกคนซื้อมาอย่างเงี้ยมันจะใหญ่ เอามาใช่ไหมฝาปีโป้เป็นอย่างนี้ใช่ไหมเอามาครึ่งเกือบจะครึ่งนึงอยู่แล้ว มันต้องเป็นหลอดเล็กๆอย่างนี้เห็นไหมเนี่ย ใสๆทุกคนอาจจะไม่เห็นเดี๋ยวเราป้องมือให้ถ้าใครเห็นก็ตาดีโอเคก็คืออย่างนี้แหละ เราก็ต้องซดปะล่ะไม่งั้นก็ตัดอ่ะ มันก็เทแต่คนที่ไม่ มารยาทถ้าเขาไม่มีหรอกเขาเทกันนะเรากรอกใส่ปาก แค่อะไรใครแคร์ เนาะ อยากให้ตัวนั้นโดนปากก็เทลงไปอย่างนั้นดิเนาะใครแคร์ครับใครแคร์ โทษด้วยไม่มีมารยาทเลย แต่ก่อนอื่นนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดติดตามช่องเราด้วยนะคะถ้าใครไม่อยากให้พลาดช่องเราอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ งั้นขอลาคลิปนี้ไปก่อน เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย